พริกพริกพริก
这是排骨，这是羊肉串
嗯，我不要穿的。
啊。
ตอนนี้ประมาณ เที่ยงคืนนะคะกำลังจะไปกินหม่าล่า อยู่ที่ตอนนี้เราอยู่ที่มาเก๊า นะคะกำลังตามพี่สาวไป เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ ปิด
直接订，
对了。
自己拿。
อืม
我又不能进，我买进来的是啊，这个哈
Yeah, just one each for me and my sister.
，one each 啊。
Is that too much?
No, I don't know. You, I eat corn, but I don't eat this. You okay?
Then one each is enough
This I can eat.
Yeah. อันนี้เอาไหม อันไหน เอา เอาผักให้เจ๊อ่ะ พริกพริกพริก
อันนี้ให้ใคร
ใช่
这个鸡翅膀拿生的还拿生的？
มันหวานนะน่าจะหวานอยู่นะ
嗯，那鸡翅膀，这不是那个骨头啊。
这个，他们把它拿乱了。
对的，我这骨来。
这个是排骨，这是羊肉串
嗯，我不要穿的。
啊。啊，把排骨收了，你还拿点羊肉串出来。
อืม
肉串啊，
So that one is chicken wing, right?
菜，你 先点其他的，等一下拿给你。
Yeah,
Chicken wing?
yeah, you want
No.
anything else? 长的。
อ๋อเขามีหอยด้วย
หยิบสีแล้วจะเอาไหม
ไม่เอา ไข่
有意思，
No. Thank you.
是辣，不会太辣。
开台。
来，你叫我拿羊啊，他抬在那里，叫他先做，我等一下捡桌子。你这个应该係牛嚟㗎，牛係最下邊嗰小紅色嘅，羊冇咁多㗎，羊成少少。你執啲羊出嚟。
ชิมอย่างละหนึ่งก็ได้นะเดี๋ยวลองชิมดู
谢谢。
Yeah, thank you.
这个有。อร่อยไหม
อืม อ๋อ อืมพริกเผ็ดนะเนี่ย อร่อยปะ อร่อย แต่หน้าตาไม่อร่อยอะ
哎，对。
จำได้นะเห็ดเขาเห็ดหูหนู
อันนี้โคตรน่ากินเลยนะเนี่ย
李世民的人。
ต้องกินยังไงวะเนี่ย เอามันต้องอย่างนี้
ไม่ใช่ เธอก็ดึงสิมันก็ออกมาทั้งเส้นเลย
你的不要。
มะเขือม่วงนะคะ
我一个人装不过来呀，我要买单啊。
อร่อย อร่อยมากเลย
อันนี้ไม่สนใจเนื้ออย่างเดียว
น้ำมัน
อันนี้ไม่ไข่มัน
อร่อยมาก
จานไม่สวยใช่ไหม
อร่อย
我
อันนี้อร่อยเนาะ
ชอบอันนี้ค่ะ This one is very good.
嗯嗯。
เขาไม่กิน
Very nice. Why not?
ไม่กิน
เขาไม่ชอบกินมะเขือ
อืมอันนี้อร่อยมาก
ไม่กิน
หั่นแล้วหั่นแล้ว
สุกแล้ว
She said she is very full. She said.
อันนี้ของ
ทีเนี้ยเวลาไปเดิน ถนนใช่ไหมที่ชอบไปสั่งแบบที่เขาย่าง
เปิดเลย
อันนั้นให้เธอกินเลยเราพอแล้วเราให้กินนิดเดียว
这泰国有。
有
还有菊花干结果什么？
เก๊กฮวย
结果啊那种
โนที
嗯，罗汉果、菊花那种。
มันเป็นสมุนไพรที่เขาต้มออกมาแต่ไม่มีชา
啊，罗汉桂啊，罗汉桂啊。
你係三號係佢嘅，有加粟米企翻，你先埋嗰張啫，頭先問個女嘅出嚟，我女嘅328。
300 something like that.